จำณจุดตำแหน่งนั้นนะคะ
วงโยธวาทิตครับเนื่องจากว่ายังเหลืออีกหนึ่งขบวนนะฮะ
ใช่ค่ะ
เหลืออีก2ขบวนครับก็คือขบวนเทศบาล
จนถึงเทศบาลตำบลแม่สวยค่ะ เราถึงจะให้แสดง
องค์การบริหารส่วนตำบลป่าแดดแล้วก็เทศบาลตำบลแม่สวยมานะฮะตอนนี้ขบวนยังมาไม่ครบครับเดี๋ยวขอขบวนครบก่อนได้ไหมครับเพื่อที่ทั้ง7ตำบลจะได้มองภาพอย่างชัดเจนว่าท่านแสดงอย่างไรตอนนี้ยังมาแค่เทศบาลตำบลเวียงสวยนะครับในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลป่าแดดและขบวนของเทศบาลตำบลแม่สวยยังเดินทางมาไม่ถึงครับเกรงว่าอีก2ขบวนไม่ได้เห็นการแสดงของโรงเรียนแม่สวยวิทยาคมแล้วจะเสียดายนะฮะจะเสียดายเพราะฉะนั้นรอสักเล็กน้อยนะครับสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านของ นักแสดงของโรงเรียนแม่สวยวิทยาคมก็คือการแปลงขบวนของ ทางด้านวงโยธวาทิตนะฮะ สำหรับรถขบวนนะครับที่เคลื่อนขบวนเครื่องราชสักการะต่างๆขบวนประกอบต่างๆนะฮะที่แสดงเป็นองค์ดำหรือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ดีนะฮะหรือแสดงในส่วนของพระสุพรรณกัลยาหรือแสดงในส่วนของพระเอกาทศรสก็ดีนะครับก็ขอให้ท่านได้ ตั้งมั่นอยู่ในที่มั่นก่อนนะฮะแล้วเนื่องจากเหลืออีก2ขบวนกำลังเคลื่อนที่เดินทางเข้ามาและในขณะนี้ทราบข่าวว่าท่านประธานก็ใกล้จะเดินทางเข้าสู่บริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกสักพักหนึ่งท่านประธานก็จะเดินทางเข้ามาขบวน2ขบวนเดินทางเข้ามาปุ๊บเนี่ยครับการแสดงเราเริ่มต้นขึ้นนั่นก็คือการแสดงของการแปรขบวนของวงโยธวาทิตของโรงเรียนแม่สวยวิทยาคมในขณะที่ขบวนวงโยธวาทิตแสดงเนี่ยครับคณะกรรมการที่จะให้คะแนนท่านทั้งหลายนะครับก็จะเดินทางเข้าไปนะฮะแอบเดินทางเข้าไปเพื่อให้คะแนนขณะนี้เข้าใจว่า ท่านคณะกรรมการก็อยู่ด้านบนศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อจะมองมาจากด้านบนครับเมื่อมองมาจากด้านบนแล้วก็จะเห็นว่าแต่ละขบวนแต่ละตำบลนั้นมีปริมาณของพี่น้องมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะฮะถ้ามีมากคะแนนอาจจะคงที่จากที่ท่านเคยได้นะฮะแต่ถ้าหากว่าหายไปแน่นอนที่สุดครับ รางวัลเงินสด10,000 บาทก็จะหลุดลอยจากมือท่านไปโดยง่ายตอนนี้ครับขบวนจากตำบลป่าแดดนะฮะองค์การบริหารส่วนตำบลป่าแดดเคลื่อนที่เดินทางมาตั้งป้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมประกาศ
ต้องบอกว่า รางวัลอาจจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะแต่สิ่งที่ท่านภาคภูมิใจก็คือวันนี้ที่ท่านได้มา ศักยภาพของมหาวิทยาลัย ขณะนี้นะคะ บริหาร ส่วนตำบล นายกองค์การบริหาร ท่านและถือว่า
ครับสำหรับประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลป่าแดดครับท่านสุรพลคลี่ประอินครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าแดดคนที่1นะครับท่านจิรศักดิ์อินทชัยวงศ์ครับ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าแดดท่านที่2ครับร้อยตำรวจตรีบุญธรรมอุปลักษณ์นะครับสำหรับวิสัยทัศน์ขององค์การบริหารส่วนตำบลป่าแดดครับการคมนาคมดีมีการศึกษาสุขภาพดีทั่วหน้าประชามีสุขนะครับสำหรับคำขวัญขององค์การบริหารส่วนตำบลป่าแดดครับแหล่งวัฒนธรรมเลิศล้ำภูมิปัญญาส่งเสริมการศึกษาประชามีสุขการคมนาคมดีมีแหล่งศึกษาบ้านเล็กในป่าใหญ่โปร่งใสพัฒนาครับ
ก็คือริ้วขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลป่าแดดนะคะเข้าใจว่า ที่ริ้วขบวนยังไม่หมดนะคะ
สังเกตนะฮะถ้าหากว่าขบวนอื่นนะฮะจะเหลียวมองไปดูว่าขบวนข้างๆนะครับเขาเตรียมอะไรมาบ้างเราก็จะแอบบันทึกภาพไว้ปีหน้าเราต้องจัดยิ่งใหญ่กว่าเขาเพราะเรื่องของศักดิ์ศรีที่แต่ละองค์การบริหารส่วนตำบลแต่ละเทศบาลยอมกันไม่ได้ครับนะฮะโดยเฉพาะท่านนายกต่างๆก็แอบมองนะฮะนายกบ้านนี้นายกตำบลนี้ทำอะไรนายกเทศมนตรีเทศบาลนี้ทำอะไรยังไงบ้างนะจะเห็นว่าซุ้มต่างๆก็ดีครับมีการเพิ่มรายละเอียดเข้ามาแต่ละซุ้มอย่างมากมายมหาศาลเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นเรายังคงซุ้มมีการทำการอย่างนี้อีก3วัน 18 19 และ 20 นะฮะเพราะฉะนั้นยังคงความเป็นซุ้มของท่านไว้ให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะขบวนต่างๆเคลื่อนที่เดินทางมาแล้วตอนนี้ขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลป่าแดดเคลื่อนที่เข้ามาก็เหลืออีกขบวนสุดท้ายก็คือขบวนจากเทศบาลตำบลแม่สวยตอนนี้ไม่แน่ใจว่านะฮะจะมีพื้นที่เพียงพอสำหรับเทศบาลตำบลแม่สวยหรือไม่นะฮะ
มีค่ะมีค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เตรียมไว้พร้อมนะคะ
มีนะฮะเราพื้นที่ ปีนี้พื้นที่เราจะกว้างขวางกันเป็นพิเศษนะฮะเนื่องจากว่าเราขยับเวทีกลางลงไว้ด้านล่างพื้นที่ด้านบนตอนนี้ประชาชนของเราจากอำเภอแม่สวยของเราประมาณ 3,000 หรือถึง 5,000 ชีวิตครับท่านครับมายืนอยู่ยังบริเวณสนามด้านหน้าศาลสมเด็จพระนเรศวรแห่งนี้
ก็ต้องมองว่านะคะสีสันของแต่ละขบวนในแต่ละปีนะคะแต่ละ
ครับ กิจกรรมงดงามสำคัญนะฮะในพิธีบวงสรวงศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและพิธีถวายเครื่องราชสักการะในวันนี้
ดูเหมือนว่าปี
แม้เพียงท่านได้เดินทางเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันผมว่าอานิสงส์แห่งการประกอบคุณงามความดีในครั้งนี้นะครับบารมีขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชผมเชื่อมั่นว่าจะปกป้องคุ้มครองท่านทั้งหลายครับให้ท่านทั้งหลายได้ประสบแต่ความสุขความเจริญอย่างแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะร่วมด้วยช่วยกันอย่างนี้ไปจนกว่าพิธีการจะเสร็จสิ้นและก็มีการอัญเชิญเครื่องราชสักการะของแต่ละตำบลแต่ละเทศบาลนะครับได้มาวางณหน้าอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับสำหรับขบวนสุดท้ายครับคือขบวนจากเทศบาลตำบลแม่สวยครับประกอบไปด้วย
เป็น
การส่วนครับ
สีวัน สารอย่าให้ฝันมาลาย
โยกย้ายสายสะโพกใช่ไหมครับ นะจะเห็นว่าแต่ละขบวนป่าแดดนะ ตำบลของบ้านเราเมืองเรานะฮะเคลื่อนที่ขบวนเข้ามานะครับ ในขณะนี้นะครับในขบวนของ ทางด้านตำบลป่าแดดนะกำลังเคลื่อนที่เข้ามาเป็นขบวนของโยกย้ายสายสะโพกจังหวะเร้าใจนะเดินไปด้วยเคลื่อนที่ไปด้วย
ปัญหาหนักอีกแล้ว อีกแล้วรักสาวเฮือนไกล
สังเกตว่าพี่น้องนะที่ประกอบขบวนหรือว่าเดินขบวนนั้นเต้นได้อย่างพร้อมเพรียงนั่นแสดงว่าได้ซ้อมกันมาเป็นอย่างดี
บ่ฮู้จะทำอย่างใด สาวเฮือนไกลนั้นงามอีหลี เพื่อนทุกคนทราบทั่ว
นะและดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาอันยาวนาน
นึกกลัวพ่อนางนา คิดอยากเข้าไปเว้าจา
ไม่เช่นนั้นขบวนของ ตำบลป่าแดดนะฮะขบวนของการ
ย่านเขาหาว่าผู้ให้ไม่โจร
โยกย้ายสายสะโพก
จะบอกกับน้องแม่เนื้อทองอายหักสุดหัวใจ
ที่เจ้าหน้าที่อย่างพร้อมเพรียงขนาดนี้อย่างแน่นอนนะฮะ เสียดายที่ว่ามองไม่เห็นในมุมสูง
คิดอยากข้ามหัวเข้าไป คงบ่ไหว
ท่านทั้งหลายอาจมองไปเจอท้ายทอยของคนอื่นซะ
มันสูงพิลึก อยู่หลายคืนหลายวัน
เลยไม่สามารถจะมองนะ
ในน้องคานก็ตะวันยิ้มให้
ครับ
แล้วเฮาจะทำอย่างใดโอ้คิดได้จะโลดตัวไปหา
ครับผม ครับ ซึ่งท่านสังเกตตัวเองของท่านเนี่ยนะดูตามขบวนต่างๆณเวลานี้นะครับหลังจากที่ท่านได้เดินทางมาสู่ขบวนแล้วสักครู่หนึ่งนะจะเรียนเชิญ้
ปัญหาหนักอีกแล ว
คณะกรรมการประกวดขบวนทั้งหมดนะฮะทุกท่านทุกท่านก็จะมีการ
อีกแล้วรักสาวเฮือนไกล บ่ฮู้จะทำอย่างใด
เดิน
สาวเฮือนไกลนั้นงามอีหลี
ครับ บริเวณข้างหน้าศาลสมเด็จนะ
เพื่อนทุกคนฟาดทั่ว
บริเวณที่ลานกลางตามธรรมชาติจะต้องได้นะครับ
นึกกลัวพ่อนางนางนา
คณะกรรมการอาวุโสจะรอท่านอยู่เพื่อที่จะเดินทางออกไป
คิดอยากเข้าไปเว้าจา ย่านเขาหาว่าผู้ให้ไม่โจร
เยี่ยมชมนะขบวนต่างๆอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นขบวนต่างๆท่านอย่าเพิ่งเคลื่อนขบวนไปไหน
จะบอกกับน้องแม่เนื้อทองอายหักสุดหัวใจ
ถ้าขบวนสุดท้ายยังไม่มาแสดงว่าการวาง
คิดอยากข้ามหัวเข้าไป คงบ่ไหวเพราะมันสูงพิลึก
เครื่องราชสักการะยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้น
อยู่หลายคืนหลายวัน
ขออนุญาตสวัสดีครับ
ในน้องค
ไปไหนแล้ว ยาวมาพอสมควร วันนี้ต้องขอบคุณทางด้านเจ้าที่ของเราที่บริการน้ำดื่มนะฮะให้กับทางด้านวงโยธวาทิตเดี๋ยวโยธวาทิตรอนิ่งๆนะลูกนะถ้ารอขบวนสุดท้ายเคลื่อนที่เมื่อ